ดีจ้าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับมังงะโบรูโตะตัวเต็มเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยมันควรเป็นตอนที่ แปดสิบเอ็ด นะครับแต่พอเขาเปลี่ยนชื่อเรื่องนะครับผมเป็นโบรูโตะ Two Blue Vortex นะครับก็เขาเนี่ยเริ่มเป็นตอนที่หนึ่งใหม่เลยนะครับซึ่งไอ้โบรูโตะ Two Blue Vortex นี้นะครับมันก็จะแปลแบบตรงตัวก็คือสองกระแสน้ำวนสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นถ้าใครอยากหาอ่านมีภาษาไทยด้วยนะแอปมังงะพัดนะครับเข้าไปอ่านได้เลยแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับรวมถึงใครสนใจเรื่องเสื้อก็ติดต่อแฟนเพจได้เลยนะครับซึ่งเปิดมาในหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นการเข้าสู่บทใหม่ของโบรูโตะ Two Blue Vortex ณหมู่บ้านโคโนฮะที่ผ่านความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอดีตมาซาราดะยืนอยู่ตรงหน้าห้องโฮคาเงะด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจนะครับอันนี้เนี่ยเราก็ล้อเล่นเฉยๆนะอ่ะเปิดมาจริงๆเลยนะครับซาราดะเนี่ยกำลังด่ากับตัวของชิกามารุที่ณตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นโฮคาเงะนะครับเพราะว่าใส่ชุดคลุมโฮคาเงะด้วยเนาะซึ่งซาราดะเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าก็หนูเนี่ยอธิบายไปหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอทำไมถึงไม่ยอมเข้าใจกันบ้างและหลังจากนั้นนะครับตัวของชิกามารุเนี่ยได้พูดกลับมานะครับว่านั่นมันคำพูดของทางนี้ต่างหากซาราดะเธอนั่นแหละที่ไม่ยอมเข้าใจพวกเราทำดีด้วยแล้วก็ตั้งหลายหนแต่คนที่ล้ำเส้นก่อนเนี่ยก็คือเธอเองไม่ใช่งั้นเหรอและหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าทางด้านโคโนฮามารุเนี่ยจะเป็นผู้ติดตามของชิกามารุนะครับและตัวของชิกามารุเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาอีกนะครับว่าไอ้เจ้านั่นเนี่ยมันคือกบฏที่สังหารโฮคาเงะแถมยังคิดฆ่าคาวากิที่เป็นลูกชายอีกด้วยยังไงก็ต้องโดนลงโทษอยู่แล้วเธอจะเอายังไงอีกซึ่งตัวของซาราดะเนี่ยเขาก็เลยได้สวนขึ้นมาว่าก็หนูเนี่ยถึงได้บอกไงว่ามันผิดตั้งแต่ความคิดตั้งแต่ต้นแล้วไม่มีทางที่โบรูโตะจะเป็นคนสังหารท่านรุ่นที่เจ็ดได้อย่างน้อยๆก็ควรให้โอกาสเขาได้แก้ตัวหน่อยไม่ใช่งั้นเหรอซึ่งตัวของโคโนฮามารุเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมานะครับว่าถ้าไม่ได้ทำผิดแล้วจะหนีทำไมเอดาที่มีดวงตาเซนิกันเนี่ยก็ยังเป็นพยานให้ได้เลยนะซาราดะเนี่ยเขาก็เลยได้สวนขึ้นมานะครับว่าก็มีคำสั่งไล่ฆ่าออกมาเป็นใครก็หนีกันทั้งนั้นนั่นแหละถอนคำสั่งออกก่อนสิแล้วค่อยฟังความของหมอนั่นอีกครั้งหนึ่งซึ่งตัวของชิกามารุเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาต่อว่าฟังนะซาราดะโทษของโบรูโตะน่ะถือว่าเป็นวิธีการจัดการที่เหมาะสมแล้วถูกต้องตามกฎแต่พร้อมๆกันนั้นก็เป็นประชามติของโคโนฮะด้วยคนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านต่างก็พากันมาโมโหที่โดนเจ้านั่นเนี่ยหักหลังต่อให้ฉันออกคำสั่งไปในใจของทุกคนเนี่ยก็ไม่มีทางรับเรื่องนี้กันได้อยู่แล้ว เธอเนี่ยเข้าใจซะบ้างสิคุยกันก็จบแล้วนะสำหรับครั้งนี้เข้าใจแล้วก็กลับไปทำภารกิจของตัวเองซะสลดะซึ่งตัวของสลดะเนี่ยก็เลยเถียงด้วยความโมโหไปนะครับว่าคนอะไรพูดไม่รู้จักฟังซะเลยหลังจากนั้นนะครับตัวของโคโนฮามารุเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่านี่สลดะพูดจาแบบนี้กับท่านรุ่นที่แปดได้ยังไงกันซึ่งตัวของชิกามารุเนี่ยเขาก็เลยได้เบรกไว้ว่าช่างเถอะนะโคโนฮามารุเด็กยังไงก็คือเด็กซึ่งสลดะเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ไปใช่ไหมชิกามารุเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาต่อว่าสลดะฉันเป็นห่วงเธอนะเธอในตอนนี้เนี่ยอย่าว่าได้เป็นโฮคาเงะเลยมีหวังได้เป็นเกตนินไปทั้งชาติแน่ๆซึ่งตัวของสลดะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเพราะป้าป้าหนูเนี่ยก็เป็นกบฏงั้นเหรอแบบเดียวกันกับโบรูโตะซึ่งชิกามารุเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับซาสึเกะเลยนะฉันพูดถึงเรื่องที่ว่าตัวของเธอเนี่ยควรทำยังไงในฐานะนินจาโคโนฮะต่างหากล่ะซึ่งตัวของซาราดะพอได้ยินแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยได้สวนมาเลยนะครับว่าท่านรุ่นที่เจ็ดน่ะในอดีตเคยพาตัวของพ่อที่หนีไปและก่อโทษมหันให้กลับมาในฐานะสหายจากนั้นก็ขึ้นเป็นโฮคาเงะทั้งที่ยังเป็นแค่เกตนินแบบอย่างของหนูเนี่ยก็คือท่านรุ่นที่เจ็ดไม่ใช่คุณนะท่านรุ่นที่แปดหลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่าภาพเนี่ยตัดมาทางมิติที่นารูโตะถูกคุมขังอยู่นะครับรวมถึงตัวของฮินาตะด้วยนะครับก็เป็นมิติที่ไม่ไหลเวียนที่คาวากิจับมันเข้าไปแหละและเราจะเห็นว่าคาวากิเนี่ยยืนมองอยู่นะครับแล้วก็พวกนารูโตะเนี่ยยังคงสลบอยู่เนาะซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าทางด้านตัวของซาราดะแล้วก็ซูมิเระเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับผมก็จะมีการพูดคุยกันว่าเผลอพูดแรงๆไปอีกแล้วสิทั้งที่คุณชิกามารุเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรด้วยซึ่งตัวของซูมิเระเนี่ยเขาก็เลยได้สวนคำพูดนี้มานะครับว่าก็เกือบทุกคนไม่มีทางรับรู้ได้เลยนี่ว่าตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะผลของอำนาจทุกอย่างซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าในมังงะพัดเนี่ยเขาจะแปลไอ้ตรงนี้เนี่ยออกมาเป็นสัพพัญญูนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับทางด้านตัวของซูมิเระเนี่ยเขาจึงได้พูดต่อว่าหากมองในสายตาทุกคนคนที่แปลกไปเนี่ยก็คือพวกเราต่างหากอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวของซาราดะเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้แย้งอะไรนะซูมิเระเนี่ยเขาจึงได้พูดต่อว่าลูกชายของโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ดก็คืออุซุมิกิคาวากิสำหรับทุกคนแล้วนั่นคือความจริงที่ไม่มีอะไรต้องกังขามาโดยตลอดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวของซาราดะพอได้ยินแบบนี้เนี่ยก็เลยได้สวนกลับมาว่ากลับกันโบรูโตะกลายเป็นคนนอกแล้วก็กลายเป็นกบฏเป็นคนทรยศที่เลี้ยงไม่เชื่องสินะช่วงแรกๆทุกคนเนี่ยก็พอที่จะรู้สึกขัดแย้งอยู่บ้างหรอกนะเป็นต้นว่าคาวากิเกิดและเติบโตในหมู่บ้านนี้ทำไมร่างกายของเขาถึงถูกพวกคาราดัดแปลงหรืออย่างพวกคุณชิกาโมรุเองแรกๆก็ยังเคยเค้นคอคาวากิถามอยู่เลยว่าโมโมชิกิหายไปไหนแล้วอะไรประมาณนี้แต่แล้วความขัดแย้งเหล่านั้นก็ค่อยๆจางหายไปจากใจของทุกคนด้วยเหตุผลของอำนาจทุกอย่างสินะจนมาถึงในตอนนี้ก็ไม่มีใครสงสัยอะไรแม้แต่อย่างเดียวแล้วความสามารถบ้าๆพวกนี้เนี่ยจะทำให้พวกเรารับมือยังไงไหวซึ่งสถานการณ์จะตัดมาทางพวกเอดาแล้วก็เดมอนนะครับก็จะเป็นทางด้านเดมอนเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่ายังไม่ได้ตัดใจอีกเหรอ ดิ้นรนไปเนี่ยก็เท่านั้นแหละนะและหลังจากนั้นนะครับเอด้าเนี่ยเขาก็เลยได้แทรกขึ้นมานะครับว่าแบบเดียวกับอำนาจเสน่ห์นั่นแหละตัวของเขาเองเนี่ยไม่สามารถควบคุมอำนาจทุกอย่างแบบนี้ได้นะครับผมแค่ว่าช่วงหลังๆนี้นะครับตัวของเอด้าเนี่ยชักเข้าใจความสามารถนี้ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับผมอะไรประมาณนี้ซึ่งตัวของซาราดะเนี่ยเขาจึงได้มีการพูดออกไปว่าตัดใจได้ซะที่ไหนกันล่ะมีข้อมูลอะไรใหม่ๆบ้างหรือเปล่าซึ่งตัวของเอด้าเขาก็เลยได้สวนมาเลยว่าเท่าที่ตัวของเขารู้ในตอนนี้นะนะเป็นอำนาจที่ทำให้ความปรารถนาเนี่ยกลายเป็นจริงนะครับผมซึ่งไออำนาจทุกอย่างเนี่ยคือหนึ่งในวิชาเทพนะครับหรือว่าชินจุสึที่ได้มาจากโอซึซึกินะครับและความปรารถนาของคาวากิเนี่ยก็คือการสร้างสถานการณ์ในตอนนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับสิ่งที่ถูกเปลี่ยนไปเนี่ยก็คือความทรงจำของทุกคนนะครับแล้วก็ความทรงจำที่เกี่ยวกับโบรูโตะและคาวากิของทุกคนเนี่ยถูกเขียนแล้วก็เปลี่ยนผลลัพธ์นะครับผมก็ทำให้จุดยืนของทั้งคู่นั้นเนี่ยสลับกันนะครับจากกลายเป็นว่าโบรูโตะอยู่ฝั่งเดียวกันกับโคโนฮะใช่ไหมก็กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยคาวากิมาอยู่แทนนะครับอันนี้เนี่ยอธิบายสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าใจนะครับแล้วก็ทำให้ตัวของซาราดะที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เลยได้สวนกลับมาว่าทำให้เป็นเหมือนเดิมไม่ได้งั้นเหรอไม่มีวิธีแก้อะไรเลยหรือยังไงนะครับผมซึ่งทางด้านตัวของเอดาเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าไม่รู้สิแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเอาเรื่องนี้ไปคุยกับคนที่โดนผลของอำนาจทุกอย่างอยู่คนพวกนั้นเนี่ยก็คงไม่ค่อยเข้าใจหรอกมั้งและหลังจากนั้นนะครับทางด้านตัวของซาราดะกับซูมิเระเนี่ยก็ถามขึ้นมานะครับว่าเอาแล้วอย่างนี้จะทำยังไงดีเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าอธิบายดีๆน่าจะเข้าใจกันได้นะครับซึ่งตัวของเอดาเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าก็ลองคิดดูให้ดีนะคนที่โดนมองว่าความทรงจำผิดเพี้ยนไปเนี่ยคือพวกเธอเองนี่นะคิดว่าจะมีคนรับฟังงั้นเหรอขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะซาราดะและก็ซูมิเระตัดใจจากความคิดที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมซะเถอะนะแก้ไขความทรงจำให้เป็นแบบอื่นแทนเนี่ยยังจะเป็นไปได้มากกว่านี้อีกถ้ายอมรับความเสี่ยงได้อะนะอะไรประมาณนี้นะครับเอดาเนี่ยเขาพยายามพูดให้แบบว่าพวกซาราดะเนี่ยตัดใจนะครับจะได้แบบว่าไม่เสียเวลากันเนาะก็หลังจากที่เอดาพยายามพูดแบบนี้นะครับตัวของซูมิเระเนี่ยเขาก็เลยได้พูดสวนกลับมาว่าได้ไงและหลังจากนั้นนะครับเอดาเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อว่าพูดก็พูดไปเถอะยิ่งคิดยังไงก็ยิ่งคิดไม่ออกหรอกทำไมพวกเธอสองคนนั้นเนี่ยถึงอยู่รอดปลอดภัยมาได้กันล่ะทั้งที่ไม่ใช่โอซึซึกิสักหน่อยทำไมรอดพ้นจากอำนาจทุกอย่างมาได้เพราะว่าอำนาจทุกอย่างนั้นเนี่ยจะไม่ส่งผลต่อโอซึซึกิแบบเดียวกันกับอำนาจเสน่ห์ของฉันกับเดมอนที่เป็นสายเลือดเดียวกันกับฉันก็ไม่มีผลแต่พวกเธอนั้นเนี่ยไม่ใช่ทำไมพวกเธอถึงยังมีความทรงจำก่อนหน้านี้อยู่ไม่สิที่สำคัญกว่านั้นพวกเธอเนี่ยตกเป็นเหยื่อของฉันจริงๆน่ะเหรอและหลังจากนั้นนะครับตัวของซูมิเระเองเนี่ยเขาก็นึกถึงคำพูดของชิกามารุนะครับชิกามารุเนี่ยเคยพูดไว้ว่า ฟังนะอย่าให้ความแตกเด็ดขาดโดยเฉพาะกับเดมอนข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเธอเนี่ยไม่ได้ตกอยู่ในอำนาจเสน่ห์ของเอดาทำให้พวกเธอเนี่ยอยู่ในจุดยืนที่อาจจะถูกเอดาเนี่ยสังหารได้เข้าใจความหมายนี้ใช่ไหมซาราดะซูมิเระถ้าพวกมันรู้เข้าชีวิตของพวกเธออาจตกอยู่ในอันตรายได้นะทำยังไงก็ได้อย่าให้เรื่องนี้ถูกเปิดเผยซึ่งตัวของซูมิเระเนี่ยก็เลยได้บอกว่าแหมก็อธิบายได้หลายหนแล้วนี่ก็พวกเราเนี่ยก็แค่วางมาดเฉยๆทั้งฉันแล้วก็ซาราดะก็ด้วยจะไปมีได้ยังไงล่ะคนที่ไม่ตกเป็นทาสของเอดาเนี่ยหลังจากที่ตัวของซูมิเระเขาอธิบายไปแบบนี้นะครับเอดาเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่านั่นสิฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละนะหลังจากนั้นนะครับผมทางด้านเดมอนเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยสบอารมณ์แล้วก็เริ่มจะสงสัยนะครับผมตัวของซูมิเระเนี่ยก็มีแต่แบบว่าพูดคอยตามไปกับทางด้านเอดานะครับผมซาราดะนี่ก็เริ่มระวังตัวและสถานการณ์ตัดมาทางคาวากิคาวากิเนี่ยยืนอยู่นะครับรับลมแบบสบายใจนะครับผมแล้วก็มีการยืนแบบว่าพระเอก เอ็ม วี ด้วยนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับตัวของคาวากิเนี่ยได้มีการคุยกับมิซึกินะครับคาวากิเขาได้พูดขึ้นมาว่าไม่ต้องบึ้งตึงนักก็ได้มั้งมิซึกิหายใจไม่คล่องแคล่วกันพอดีซึ่งตัวของมิซึกิเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าโบรูโตะเนี่ยน่าจะหมายเอาชีวิตของนายไม่เลิกนะคาวากิแล้วเจ้านั่นเนี่ยก็เป็นโอซึซึกิเหมือนกับนายด้วยจะเรียนรู้เทคนิคการรบจากกาดได้แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรใช่ไหมล่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละที่ฉันเป็นห่วงซึ่งคาวากิเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าถ้ามันมาจริงแล้วก็นะฉันก็จะรู้ได้ด้วยคามะยังไงล่ะต่อให้หลุดพ้นออกจากทีมประสาทสัมผัสมาได้ก็ลอดสายตาฉันไม่ได้หรอกนะนายเนี่ยก็เข้าใจดีนี่มิซึกิซึ่งตัวของมิซึกิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าฉันแค่อยากจะปกป้องนายก็เท่านั้นเองคาวากิฉันจะฆ่ามันให้ได้ด้วยมือข้างนี้เนี่ยแหละซึ่งตัวของคาวากิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดสวนขึ้นมานะครับว่าเรื่องของนายตามสบายเลยแต่ว่านะอย่ามาตามเกาะแกะฉันให้มากนะมันอย่างกับพวกโรคจิตสติไม่สมประกอบยังไงอย่างนั้นเลยนะมิสกิเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันน่ารำคาญลูกหูลูกตาซึ่งตัวของมิสกิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าคาวากินายซึ่งหลังจากนั้นก็มีคนติดต่อคาวากิมานะครับว่าคาวากินี่ฉันหน่วยค้นหานะฉันตรวจพบรอยกรงเล็บที่นอกกำแพงมานี่หน่อยสิซึ่งตัวของคาวากิก็เลยได้ถามว่าบริเวณไหนแล้วเขาก็ลอยขึ้นนะครับผมตัวของคนที่ติดต่อมาเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าทางตะวันออกของเขต ซี นะครับซึ่งคาวากิก็ลอยอยู่แล้วเขาก็เลยได้บอกว่ารออยู่ตรงนั้นนั่นแหละกำลังจะไปแล้วเขาก็บินไปเลยนะครับผมซึ่งมีความสามารถของโอซึซึกิอย่างเต็มรูปแบบนะครับซึ่งหลังจากที่คาวากิบินไปแล้วนะครับมิซึกิเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่านายคือดวงตะวันที่ทำให้ฉันซึ่งเป็นจันทรานั้นเนี่ยได้ส่องแสงไม่ใช่งั้นเหรอคาวากิหลังจากนั้นนะครับฉากจะตัดมาที่ฮิมาวรินะครับที่กำลังฝึกอยู่กับตัวของโจโจนะครับผมดูเหมือนว่าจะผัดกันลุกผัดกันรับนะครับฮิมาวริเนี่ยเก่งขึ้นมากนะครับผมก็คือต่อสู้กับโจโจได้แบบว่าเกือบสูสีนะแต่ยังไงก็ยังคงแบบว่าเสียเปรียบโจโจอยู่นะครับหลังจากนั้นตัวของชิกาไดเนี่ยก็ได้เดินมานะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าเอาเข้าไปเอาเข้าไป พลาดตรงซีซัวกระโดดเนี่ยแหละนะฮิมาวริจังซึ่งหลังจากนั้นนะครับทางด้านตัวของชิกาไดแล้วก็อิโนจินเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ทางด้านชิกาไดเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าแต่ก็เถอะเคลื่อนไหวได้เฉียบคมเอาเรื่องเลยนี่ไม่เสียแรงที่เป็นน้องสาวของคาวากิแล้วก็ตัวของอิโนจินเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าไนไฟเก่งมากนะฮิมาวริจังหลังจากนั้นนะครับโจโจเขาก็เลยได้บอกว่าลูกถีบแรกนั้นน่ะอย่างแจ๋วไปเลยฮิมาวริหนักหน่วงฟุดๆและหลังจากนั้นนะครับทางด้านตัวของฮิมาวริเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าจริงเหรอคะคุณโจโจซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวของอิโนจินเนี่ยเขาก็เลยได้แทรกขึ้นมาว่าแต่ว่านะฮิมาวริจังทำไมถึงอยากเก่งขึ้นกันล่ะซึ่งฮิมาวริเนี่ยเขาก็เลยได้อธิบายนะครับว่าจะว่าอยากเก่งขึ้นก็ไม่เชิงนะคือพูดแบบนี้ออกไปเนี่ยทุกคนในโคโนฮะเนี่ยอาจจะโมโหเอาได้นะแต่คือหนูเนี่ยอยากจะเป็นกำลังให้กับโบรูโตะหรือจะว่ายังไงดีล่ะและหลังจากนั้นนะครับผมตัวของชิกาไดก็เลยแบบว่าเอ๊ะว่ายังไงนะซึ่งอิโนจินเนี่ยเขาก็เลยได้แทรกขึ้นมาว่าเฮ้ยเฮ้ยฮิมาวริจังพูดอะไรออกมาเนี่ยซึ่งโจโจเขาเลยบอกว่าอย่ามาล้อเล่นแบบนี้นะมันไม่ขำหรอกนะซึ่งตัวของฮิมาวริเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าขอโทษนะคงจะตกใจกันใช่ไหมแต่ว่าพูดยังไงดีล่ะภาพลักษณ์ของเขาในใจหนูนั้นเนี่ยมันผิดไปจากสิ่งที่รับรู้มากเลยซึ่งตัวของชิกาไดเนี่ยก็ยังคงแบบว่าเฮ้ยฮิมาวริจังพ่อแม่ของเธอเนี่ยถูกตัวของไอ้เจ้าโบรูโตะมันฆ่าเลยนะซึ่งตัวของฮิมาวริเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าหนูคิดว่านะน่าจะไม่ใช่อย่างที่ทุกคนเนี่ยคิดกันหรอกนะหนูเนี่ยเห็นกับตาเลยว่าเขาเนี่ยยอมเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องหนูกับคุณพ่อคนแบบนั้นเนี่ยไม่มีทางฆ่าคุณพ่อได้ลงหรอกต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็โบรูโตะในตอนนี้คงกำลังลำบากใจอยู่แน่ๆเลยซึ่งตัวของชิกาไดแล้วก็อิโนจินเนี่ยต่างก็ตกใจกับสิ่งที่ฮิมาวริพูดนะครับแล้วก็ฮิมาวริเนี่ยก็เลยได้พูดต่อว่าอีกอย่างนะหนูเชื่อว่าคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่แต่อาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ๆซึ่งหลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่คาวากิคาวากิเนี่ยมันได้ใช้เนตรของมันนะครับเพื่อที่จะลบล้างรอยกรงเล็บของโค้ดนะครับผมแล้วก็พวกหน่วยสัมผัสเนี่ยเขาก็เลยบอกเยี่ยมมากเท่านี้รอยกรงเล็บที่เจอแถวนี้เนี่ยก็ไม่เหลือแล้วสินะขอบใจนะคาวากิซึ่งไอ้คาวากิเองเนี่ยมันก็ยืนอยู่เฉยนะไอ้คนที่มาเป็นหน่วยสัมผัสเนี่ยก็พูดขึ้นมานะครับแต่ไอ้เจ้าโค้ดเห็นมันเฉียดเฉียดเข้ามาใกล้ๆประจำทำไมถึงไม่โจมตีมาสักทีได้ยินว่ามันมีกองทัพจำนวนพันคนเลยนี่หว่าคงจะมีความแค้นกับโบรูโตะเป็นพิเศษละมั้งเลยยังไม่ยุ่งกับโคโนฮะในตอนนี้แล้วเบนเข็มทิศไปทางนู้นแทนซึ่งตัวของคาวากิเองเนี่ยก็ได้แต่ฟังนะครับไอ้พวกนั้นมันก็พูดไปว่าแปะแปลว่าที่โคโนฮะเนี่ยพ้นภัยก็เพราะว่าโบรูโตะไม่อยู่ในหมู่บ้านงั้นเหรอ ฟังขึ้นหน่อยนะเนี่ยขอให้มันเนี่ยเข่นฆ่ากับโบรูโตะให้ตายกันไปซะทั้งคู่เลยก็ยังดีกว่าซึ่งหลังจากนั้นคาวากิเนี่ยมันก็เลยได้พูดออกมาว่าเฮ้ยแกเนี่ยอย่าเพิ่งไป หันหลังมานี่ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับคาวากิมันก็ดึงเสื้อของไอ้คนนั้นเนี่ยออกนะครับแล้วมันบอกอยู่นิ่งๆ และหลังจากนั้นนะครับตัวของเพื่อนมันเนี่ยก็กำลังถามคาวากิว่าแกพยายามจะทำอะไรนะครับผมมันก็มีรอยกรงเล็บของโค้ดเนี่ยโผล่ขึ้นมาตรงท้ายทอยนะครับของไอ้หน่วยประสาทสัมผัสตรงนั้นนะครับแล้วก็ตัวของคาวากิเนี่ยก็ลบให้นะครับผมแล้วก็ปล่อยไอ้คนนั้นไปนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยคาวากิก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าตั้งแต่เมื่อไหร่กันแกไม่รู้ตัวเลยอย่างนั้นเหรอ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับไอ้หน่วยประสาทสัมผัสเนี่ยมันก็เลยได้บอกว่าไม่รู้เลยโดนตอนไหนวะเนี่ย ซึ่งหลังจากนั้นชิกามารุเนี่ยก็เหมือนกับจะได้รับรายงานจากคาวากินะครับผม ชิกามารุเนี่ยเลยพูดขึ้นมาว่ามันมีคนอื่นอีกหรือเปล่ากันนะที่โดนแบบนั้น ซึ่งคาวากิเนี่ยเขาก็เลยได้ตอบกลับไปว่ากำลังจะตรวจสอบ เรียกทุกคนที่เคยร่วมกันค้นหารอยกรงเล็บทั้งหมดเนี่ยมารวมตัวกันให้ผมหน่อย ไว้เจอแล้วจะย่อขนาดให้เล็กลงให้เกลี้ยงไปเลย ซึ่งหลังจากนั้นนะครับตัวของชิกามารุเนี่ยเขาก็เลยได้คิดว่าเจ้าโค้ดคิดจะทำอะไรกันแน่ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับทางด้านตัวของคาวากิเนี่ยก็เลยได้บอกว่ารีบๆเข้านะคุณชิกามารุตอนนี้เราเองเนี่ยก็ทำได้แค่นี้แหละ ซึ่งต่อมานะครับดูเหมือนว่าฉากจะตัดมาที่พลเมืองของโคโนฮะนะครับก็คุยกันแหละว่าเฮ้ยใส่ไข่เกินไปหน่อยแล้วมั้งพูดจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุยเล่นกันไปจู่ๆนะครับสิบหางที่โค้ดนั้นเนี่ยดัดแปลงเนี่ยมันก็ปรากฏขึ้นมานะครับผมจากหลังบุคคลคนนึงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยหน่วยประสาทสัมผัสก็สามารถจับได้นะครับแล้วก็บอกว่ามีปฏิกิริยาจักระใหม่โผล่ขึ้นมานะไอ้นี่คืออะไรและหลังจากนั้นนะครับไอ้สิบหางตัวนั้นเนี่ยมันก็เริ่มอาละวาดในหมู่บ้านเนาะซึ่งเราจะขอเรียกสิบหางแล้วกันถึงแม้ว่ามันจะมีแค่หางเดียวนะครับผมแต่มันเรียกง่ายดี หลังจากนั้นนะครับนินจาที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยเขาก็แบบว่าเหมือนขอกำลังเสริมนะครับผมก็เรียกหน่วยรักษาการอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เริ่มที่จะแตกตื่นกันนะครับผมหลังจากที่ทุกคนเนี่ยกำลังแตกตื่นกับการปรากฏขึ้นมาของไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับโคโนฮามารุเนี่ยก็เลยได้บอกว่าเข้าใจแล้วดูเหมือนว่าจะโผล่มาแบบปุ๊บปั๊บพร้อมๆกันหลายตำแหน่งสินะครับพวกชาวบ้านทั่วไปเนี่ยก็ได้รับความเสียหายกันบ้างแล้วสั่งให้เจ้าหน้าที่ทั่วไปเนี่ยอพยพพลเรือนก่อนส่วนคนที่ต่อสู้ได้เนี่ยให้รีบไปที่จุดเกิดเหตุที่ใกล้ที่สุดที่ตัวเองอยู่โผล่มาทำอะไรป่านี้วะเนี่ยไอ้โค้ดเอ้ยหลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีชาวบ้านคนหนึ่งนะครับล้มลงนะครับผมแต่คาวากิเนี่ยก็มาช่วยไว้ได้นะครับผมจากการที่เขาจะโดนไอ้สิบหางตัวนี้เนี่ยเล่นงานนะครับคาวากิเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่ารีบหนีไปทำตามคำสั่งของพวกนินจาซะหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าเหล่านินจาเนี่ยก็พยายามอพยพคนนะครับให้ออกจากพื้นที่ได้มากที่สุดนะครับซาราดะเองเนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลือปกป้องนะครับผมพลเรือนด้วยซึ่งตัวของซาราดะปะทะกับสิบหางอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็เขาเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าขี้เล็บของโค้ดโผล่มาจากไหนกันเนี่ยซึ่งต่อมาเราจะเห็นว่าไอ้สิบหางเนี่ยมันก็เริ่มออกมาจากสิบหางอีกตัวหนึ่งเหมือนแบบแตกหน่อกันออกมาเรื่อยๆนะครับผมจนตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงหน้าซาราดะถึงสามตัวนะครับแล้วหลังจากนั้นซาราดะก็คิดในใจว่าเจ้าพวกนี้ เคลื่อนที่ผ่านร่างกายของกันและกันงั้นเหรอแบบเดียวกันกับรอยกรงเล็บโค้ดเลยนี่หว่าต่อมานะครับโค้ดเนี่ยมันก็หลุดออกมานะครับจากสิบหางหนึ่งในสามตัวที่อยู่ต่อหน้าซาราดะนะครับคือพอมันหลุดออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็ได้มาเชิญหน้ากับตัวของซาราดะใช่ไหมมันก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าสวัสดีอุจิวะซาราดะซึ่งเราจะเห็นนะครับตามที่เรา spoil ไปเลยว่าดวงตาข้างซ้ายของโค้ดเนี่ยถูกฟันนะครับผมหลังจากที่ตัวของโค้ดสวัสดีซาราดะซาราดะเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่ามาทำอะไรที่โคโนฮะโค้ดซึ่งโค้ดเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าฉันตามล่าตัวเจ้าโบรูโตะอยู่ซึ่งตัวของซาราดะก็เลยเถียงกลับไปว่าหมอนั่นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกนะหนีออกจากหมู่บ้านไปได้ตั้งสามปีแล้วแหละซึ่งตัวของโค้ดเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าเรื่องนั้นเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละเกือบสองปีมานี่ฉันก็ไล่ล่าไอ้เจ้าบ้านั่นเนี่ยมาโดยตลอดจนเหนื่อยซะแล้วล่ะสิซึ่งซาราดะเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับไปว่าก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้อยู่ที่นี่ไปหาที่อื่นเถอะโค้ดซึ่งตัวของโค้ดเนี่ยเขาก็เลยได้พูดแทรกขึ้นมานะครับว่าฉันคงพูดผิดไปเองล่ะสินะขอแก้คำพูดหน่อยก็แล้วกันฉันเลิกตามหาแล้วแหละก็เลยมาที่โคโนฮะนี่แทนยังไงล่ะเข้าใจใช่ไหมเพราะกะว่าจะให้เหล่าอดีตสหายที่มันเคยมีเยื่อใยด้วยเป็นคนช่วยเรียกตัวมันออกมาแทนยังไงล่ะเริ่มจากแกก่อนก็แล้วกันนะสลดะร้องเสียงออกมาให้เพราะๆหน่อยก็แล้วกันนะให้ดังไปถึงหูของมันได้ก็จะยิ่งดีเลยล่ะซึ่งต่อมานะครับพอโค้ดมันพูดคำนี้เสร็จปุ๊บก็มีตีนตีนหนึ่งนะครับมาปะทะหน้าโค้ดเลยนะครับซึ่งตีนนั้นเนี่ยก็คือโบรูโตะโผล่มายังไงไม่รู้นะครับผมคือโผล่มาเนี่ยก็ตั้งท่านะครับพร้อมให้คนทำ figure เนี่ยเอาไปทำได้เลยนะครับโคตรเท่นะครับผมคือโผล่มาก็เหยียบหน้าโค้ดมาแล้วหลังจากนั้นนะครับโบรูโตะเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าก็เป็นเพราะว่าความคิดทุเรศทุรังแบบนี้ยังไงเล่าสาวๆถึงได้ถีบหัวแกส่งไปยังไงล่ะโค้ดซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าสิบหางเนี่ยพยายามโจมตีใส่โบรูโตะแต่โบรูโตะเนี่ยหลบได้นะครับซึ่งในตอนนั้นคาวากิสัมผัสถึงโบรูโตะได้พอดีเลยนะครับผมแล้วก็มีพวกนินจาประสาทสัมผัสเนี่ยแจ้งข้อมูลไปทางชิกามารุนะครับว่าพบข้อมูลจักระที่ตรงกันนะครับซึ่งเขาก็เลยได้แจ้งไปว่าโบรูโตะครับดูเหมือนว่าจะบุกเข้ามาจากบนท้องฟ้าตรงจุดที่จับจักระโค้ดได้อะไรประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับตัวของซูมิเระซาราดะอะไรแบบนี้ต่างก็ตกตะลึงนะครับว่าโบรูโตะโผล่มาซึ่งตัวของชิกามารุก็เลยออกคำสั่งไปว่าฟังนะให้หน่วยรบทุกคนหันไปรับมือกับโค้ดรวมถึงไอ้พวกสิบหางของมันก่อนระหว่างนั้นเนี่ยก็คอยเฝ้าดูท่าทีของโบรูโตะไปพร้อมๆกับอ่านเป้าหมายของมันไปด้วยรับทราบกันใช่ไหมซึ่งหลายคนก็ตอบรับไปนะครับว่าเขารับทราบพอหลังจากที่ทุกคนรับทราบนะครับภาพเนี่ยจะตัดมาที่โบรูโตะแล้วก็ซาราดะนะครับยืนเคียงข้างกันนะครับอ้อมล้อมด้วยพวกสิบหางเนาะโค้ดเองเนี่ยพอโดนเหยียบหน้าก็แค้นนะครับหลังจากนั้นคาวากิก็โผล่มาแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าโผล่หัวออกมาจนได้สินะ โบรูโตะน้องชายของฉัน ซึ่งก็ได้มีการเขียนปิดท้ายว่าวังวนแห่งชะตากรรมเวียนมาบรรจบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็เป็นการจบไปเนาะสำหรับมังงะโบรูโตะในตอนนี้นะครับสนุกไหมครับก็เรียกได้ว่าสนุกพอสมควรเนาะส่วนประเด็นอื่นๆเกี่ยวกับซาสึเกะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยแยกทำกันไปนะครับเพราะว่าแค่โบรูโตะคลิปเดียวเนี่ยก็คงยาวมากแล้วนะครับผมไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยฟังยาวไปมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะหมดอรรถรสกันซะมากกว่าก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดไงเนี่ยขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ไปเว้ย